สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 16 กันยายน ให้ 10 เลขฮิต 95 28 13 25 12 89 26 96 24 35 รวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ 12948 เดลินิว 4135269 บางกอกทูเดย์ 4169325 ตัวเลขชนกันทั้ง3สำนัก 1 2 4 9 เลขลาภลอยให้เด่นบน 4 กับ 5 ชุด 2 ตัว 4 2 4 3 4 4 7 4 7 3 7 2 ชุด 3 ตัว 5 4 2 5 7 2 ล่างให้เด่น 2 กับ 4 ชุด 2 ตัว 2 1 2 7 2 5 4 5 4 7 4 1 ม้าสีหมอกให้เด่นบน 4 กับ 5 ชุด 2 ตัว 4 2 4 8 5 2 5 8 ล่างให้เด่น 1 กับ 9 ชุด 2 ตัว 1 3 1 7 9 3 9 7 อาจารย์ไก่ให้เลขชุด 2 ตัว 6 0 6 1 6 5 6 9 8 0 8 1 8 5 8 9 ชุด 3 ตัว 7 6 0 9 8 0 0 8 9 ระวังเบิ้ล 6 6 8 8 9 9 เลขมงคลพระพันปีหลวงและรัชกาลที่ 10 1 2 8 7 8 8 8 9 1 0 2 8 6 8 6 9 เลขมงคลรัชกาลที่ 9 0 8 9 1 0 9 1 3 5 9 8 9 เลขมงคลเจ้าคุณพระศรีนีนาถ 26 28 35 528 135 เลขกันกันตะถาวรจุดประทัดวัดไอ้ไข่ 835 89 เลขประทัดแก้บน เพชรกล้า 667 29 เลขคำชะโนด 724 83 อายุแม่ลุงป้อม 99 บางสื่อบอก 96 เลขดังมากแม่น้ำหนึ่ง ให้เด่นหนึ่ง ชุด3ตัว 413 ชุด2ตัว 13 14 34 เน้น 13 ออกครบพศเกิด 3 ปอ คนต่อไปบิ๊กแดง 503 03 ทะเบียนรถนายกลงพื้นที่สุโขทัย 5995 59 95 99 หวยออกตรงวันพุธเลขเด่น 4 กับ 5 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขชุด2ตัว 8 9 เข้าเป็นตัวกลับของ2ตัวล่าง 9 8 นำ OKล็อตเตอรี่มาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียน มีชุดตัวเลขที่ชนกันอยู่ 8 ชุด 95 89 28 26 13 24 25 12 ไม่ชนกัน2ชุด 96 35 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ